น้องเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาเคลื่อนไหวฮะ ในการเคลื่อนไหวช่วงนั้นเราต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวช่วงนั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างรุนแรง เนื่องจากเราได้มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ ทั้งกระสุนยาง แก๊สน้ำตา รวมไปถึงมีมือที่สาม ใช้กระสุนจริงยิงออกมา ถามว่าทำไมวันนี้หนูถึงเป็นคนที่ออกมาพูดที่โทรโข่งตัวนี้ ถามว่าทำไมวันนี้หนูถึงเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้ ซึ่งข้างหน้าหนูเนี่ยคือจุดที่น้องเนี่ยโดนยิง ใช่แล้วค่ะวันนั้นหนูคือหนึ่งคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุและเห็นน้องโดนยิงล้มลงเลือดกองกับพื้น เราต้องพูดแบบนี้ฮะ ในยุคคนเสื้อแดงเขาจะมีคำกล่าวหนึ่งที่หนูจำไว้อย่าง จำไว้ในใจอย่างหนักแน่น พ่อแม่เสื้อแดงเคยบอกกับหนูว่าไอ้ตี้เอ้ย ถ้าเองมาม็อบแล้วจุดไหน ไม่มีสื่อข่าวหลักเลยให้ออก ถ้าเองมาม็อบอยู่ๆสื่อข่าวหลักหายจากจุดไหน ให้เองออกจากจุดนั้น หนูไม่เคยเข้าใจฮะว่าทำไมเราต้องกลัวกับการที่สื่อข่าวหลักหายไป พ่อแม่แสดงตอบกลับมาอย่างนี้ฮะว่า แสดงว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่อันตรายแล้วได้มีการประสานงาน ไปที่สำนักพิมพ์นะคะให้มีการดึงนักข่าวของตัวเองหรือคนของตัวเองออกจากพื้นที่ เหตุการณ์ในวันนั้นฮะหนูจำได้ว่าหนูอยู่เอ่อเขาเรียกเส้นอะไรนะตรงเนี้ย น่าจะประชาสงเคราะห์ปะ ประชาสงเคราะห์ วันนั้นฮะเราปะทะกับเจ้าหน้าที่ เราปะทะกับเจ้าหน้าที่ จนเราถอยร่นมาถึงประชาสงเคราะห์ ช่วงนั้นมีการใช้กระสุนยางแก๊สน้ำตาใครล้มกระทืบ ใครอยู่โดนยิง คนเฒ่าคนแก่ไม่เว้น วันนั้นมีคนแก่ ล้ม ถูกยิงแล้วล้มหัวฟาดพื้น อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในเพจทะลุแก๊สที่ลงไปแล้ว หลังจากนั้นนะหนูก็อยู่กับทีมการเดโม ซึ่งหนูมาทำหน้าที่การ์ดหนูก็พูดย้ำๆชัดๆว่าหนูไม่ใช่แกนนำหนูเป็นการ์ด การ์ดเดโม เราก็คุยกับพี่ๆในทีมเลยว่าเฮ้ยพี่เอาไงดีวะ จุดนี้อยู่ๆนักข่าวก็หายไป จุดนี้อยู่ๆสื่อข่าวหลักอะก็ไปไหนไม่รู้ แล้วก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดมาจากด้านในแล้วก็ได้ยินเสียงปืน สองถึงสามนัดทางด้านประชาสงเคราะห์ จังหวะนั้นพี่น้องหนูทุกคนคือห้ามหนูแล้วก็พูดว่าไอ้ตี้มึงอย่าเข้าไป แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันเริ่มบานปล มันได้เป็นยิงเสียงปืนจริงๆกระสุนจริงๆแล้วมันไม่ใช่กระสุนยางแล้ว พี่มีรถเก๋งฮะ รุ่นพี่หนูมีรถเก๋งก็เลยโอเคถ้ามึงจะไปกูไปด้วย เราจับมือกันคำสุดท้ายที่เราพูดคือไม่ว่าจะเกิดที่อะไรขึ้นเราจะปกป้องมวลชน เจอคนแก่ลำเลียงคนแก่ออกก่อนเจอเด็กเอาเด็กออกก่อน เป็นโรคกันถ้าโดนคดีช่างมันโดนยิงช่างมันเอาคนเจ็บเอาเด็กเอา เอาคนแก่ออกก่อน จังหวะนั้นเราตกลงกันแบบนี้ตายเป็นตายเข้าเรือนจำเข้าเรือนจำโดนคดีโดนคดีขอให้ทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้ว เราเลยขึ้นรถเก๋งจากประชาสงเคราะห์มาถึงหน้าสอนอ พอมาถึงจอดรถเก๋งได้ยังไม่ถึงสิบถึงยี่สิบนาที เห็นภาพน้องนะเลือดอาบเต็มตัว น้องผู้ชายใส่กางเกงสีขาวเป็นคนอุ้มน้องวาลิศไปส่งที่รถปอติ๊กตึง กางเกงสีขาวตัวนั้นนะอาบไปด้วยเลือด จากสีขาวมันถูกละเลงไปด้วยเลือดสีแดง เราช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก เรายังคิดนะคะว่าเฮ้ยมันอาจจะโอเคน้องอาจจะโดนกระสุนยางแล้วก็ล้มแล้วหัวฟาดหรือเปล่านะเพราะจังหวะที่น้องก็ยิงน้องล้มลงไปเลย เราอาจจะคิดมากกันไปเอง แต่ก่อนหน้านั้นนะอย่างที่หนูอธิบายไปว่าตรงเส้นนั้นมันก็ได้มีการยิงกระสุนจริงหลายนัดอยู่แล้ว โดยชาวบ้านแจ้งว่าเป็นกลุ่มชายไม่ทราบชื่อใส่ชุดดำ เป็นการยิงข่มขู่ พอเราเข้ามาถึงที่จุดเกิดเหตุเราเห็นเช่นนั้นเราเราทำอะไรไม่ได้เลย เราทำอะไรไม่ได้ เราทำได้แค่ว่าเฮ้ย แล้วพี่สื่อข่าวไปไหนหมดวะมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นรุนแรงอย่างนี้มีเด็ก เยาวชนยังไม่สิบแปดด้วยซ้ำถูกยิงด้วยกระสุนจริงเลือดอาบขนาดนี้ สื่อข่าวหลักมัวทำเหี้ยอะไรอยู่ หนูเลยใช้เพจของตัวเองที่มีผู้ติดตามไม่ได้เยอะด้วยในช่วงนั้น มาโพสต์มาถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน แล้วเราก็พูดกันอีกครั้งนะว่า ถ้าไม่ได้มีการถ่ายคลิปถ่ายภาพเป็นหลักฐานเลยเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีหลักฐานเหล่านี้ในการเอาผิด ตามตัวผู้กระทำผิดไหม สิ่งที่คนเสื้อแดงเคยบอกหนูก็เป็นเรื่องจริงฮะว่าเหตุ หากสื่อหลักไม่อยู่ตรงไหนน่าจะเกิดเหตุร้าย แล้วมันก็เป็นจริง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนูยังคิดถึงน้องตลอด เรารู้สึกว่าน้องแค่ออกมาทวงคืนในสิ่งที่ควรจะได้กับประเทศนี้แค่ออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ควรจะได้แล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย ทำไมน้อง ถึงต้องมาตายทั้งในสิ่งที่เขาทวงคืนมันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ น้องควรจะได้ใช้ชีวิตและเติบโตมาเช่นเดียวกับพวกหนูที่ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ให้มันล้มลงและไปรักษาตัวในโรงพยาบาลท้ายที่สุดแล้วน้องก็เสียชีวิตลงจากกระสุนนัดนั้น มันเป็นความอัดอั้นนะ แล้วยิ่งช่วงนั้นเราลงหน้าที่กาดเราเราเอาแต่โทษตัวเองว่าเฮ้ยกูเป็นกาดแล้วกูทำได้แค่นี้เองเหรอ กูมีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอวะถ้ากูมันเร็วกว่านี้ ดูเด็กให้ดีกว่านี้น้องอาจจะไม่โดนยิงก็ได้ ถ้ากูดูคนได้ดีกว่านี้อย่างน้อยๆน้องอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ เราเอาแต่โทษตัวเองมาตลอด วันนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ๆที่เขาจัดรำลึก ถึงน้องวาลิศ เลยเชิญให้มาพูดเพราะเขารู้ว่าเราคือคนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็วันเกิดเหตุ อันนี้คือความจริง ทุกคนฮะ เวลาเราออกมาต่อสู้ เรารู้แหละฮะว่า ทุกอย่างมีความเสี่ยง แค่คุณคิดที่จะออกมา ความเสี่ยงก็เกิดขึ้นกับคุณแล้วแค่ก้าวขาออกจากบ้านอ่ะความเสี่ยงก็เกิดขึ้นแล้ว แต่รู้ไหมฮะ หลายๆคนที่เขาออกมา เขาไม่ได้ออกมาต่อสู้เพื่อให้ตัวเองตาย เขาออกมา เพื่ออยากจะเห็นประเทศนี้ดีขึ้นแล้วใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่ดีขึ้นที่เขาสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่ออกมารับกระสุนแล้วตายแบบนี้ ปัจจุบันเราไม่รู้เลยค่ะว่าคดีตัวนี้ ศาลใช่ไหม ยังสืบพยาน เราก็พูดกันอีกช้าช้าช้าชัดชัดว่า ข้อความที่หนูเขียนอยู่ ตรงนี้ในมือตรงนี้มันเป็นข้อความเรียบง่าย เอาเผด็จการกลับไป เอาชีวิตน้องกูคืนมา เอาชีวิตน้องกูคืนมา เอาเผด็จการคืนไป เอาชีวิตน้องกูคืนมา ในวันนั้นนะ สิ่งเดียวที่เรา รู้สึกเจ็บช้ำ มันก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถช่วยน้องตรงนี้ได้ที่แย่ไปกว่านั้นหลังจากที่น้องถูกส่งขึ้นปอเต็กตึงเราพยายามที่จะปลอบตัวเองว่าเออ มันคงไม่ได้โดนยิงจุดสำคัญเลือดที่เราเห็นอาจจะเป็นเลือดจากการล้มหรืออะไรก็ตาม อยู่ๆฮะเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือว่าคอฝอก็เริ่มมีการตั้งแนว แล้วก็ดันออกเป็นหน้าตักโดยการที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรไอ้พวกที่มันอยู่บนรถ